นี่ก็เป็นการรายงานความคืบหน้าประจำวันเช่นเคยนะครับ แล้วก็ขุดตรงนี้เข้าไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็ รอเวลาทำนะครับ ยังไม่ใช่ตอนนี้ ต้นไม้ทั่วไปก็โอเคนะครับ เราจะเป็นเน้นกันที่โหระพานะครับ จำได้ว่าอยู่แถวๆนี้นะครับ นี่ครับ กลับบ้านเก่าเป็นกลับบ้านเก่าเป็นหนึ่งต้นนะครับ ตอนนี้ก็ยังดูทรงๆนะครับ ต้นนี้ก็ยังดูทรงๆนะครับ ยังพอมีโอกาส ส่วนไม้ป่าต้นนี้ที่ใบหงิกๆนี่เริ่มแตกใบใหม่แล้วนะครับ มะขามเราก็ดูจะเซ็งกว่าเดิมนะครับ แล้วรอดูกันต่อไปนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ